สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ วันนี้ไม่มีราศีไม่มีนักษัตรนะคะ อาจจะเป็น vice versa ได้นะคะ สลับพลังงานได้นะคะ ดูพลังงานนะคะว่าเขาคนนั้นคนที่คุณคิดถึงในตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ มีรายละเอียดได้ใต้คลิปนะคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะคะ Two of Swords Page of Cups Lover Two of Pentacles Seven of Swords วันนี้เปลี่ยนมุมกล้องหน่อยนะคะ เขาคนนี้นะอาจจะหันหลังจากความรู้สึก เขาคนนี้อาจจะ move on จากคุณไปแล้วนะคะ เขาเดินไปข้างหน้าแล้วนะคะ แต่เขายังคงแอบมองคุณอยู่ดูคุณอยู่นะคะ ยังคงแอบส่องคุณอยู่ แอบ balance ชีวิตของเขากับการที่มาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ ยังคงมีความสนใจคุณอยู่ เขายังคงลืมไม่ได้นะคะ ยังคงเป็นสองดาบ เขายังคงมีความรู้สึกกับคุณอยู่นะคะ ยังไม่สามารถลืมคุณได้ เขารู้สึกว่า The Lover นะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เขายังคงมีความรักความรู้สึกดีกับคุณ Page of Cups บางท่านอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่กับคุณ หรือเขาอยากจะมามอบความรักกับคุณนะคะอาจจะมีเสียงบ้างนะคะ เสียงดังบ้างต้องขออภัยนะคะมาดูต่อนะคะ King of Pentacles Six of Pentacles สามไม้ เปลี่ยนโต๊ะใหม่นะคะ เปลี่ยนโต๊ะใหม่นะคะ แสงก็จะไม่เหมือนเดิมนะคะ หกดาบ The Magician เขาคนนี้นะเป็นคนเก่งนะคะมีความรู้ความสามารถนะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์เขาคิดมากเรื่องของคุณอยู่นะคะ เขา move on จากความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วนะคะแต่เขาก็ยังคงมีความเศร้ามีความเสียใจอยู่นะคะดูลักษณะนะคะเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะอาจจะเป็นหน้าที่การงานดีนะคะ เขายังคงถือคุณไว้นะคะบางท่านอาจจะเลี้ยงสุนัขได้นะคะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ยังคงถือคุณไว้ เขาอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะ Six of Pentacles เขายังคงรอคอยคุณอยู่หรือว่าแอบส่องคุณอยู่นะคะคุณและเขาอาจจะไกลกันได้ต่างประเทศได้ต่างชาติได้ต่างจังหวัดได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ สิ่งใหม่ ทุกอย่างดีขึ้น มั่นใจ สังคมต้องการ เทหมดหน้าตัก เขารู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตของเขานะคะเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อเป็นสิ่งใหม่ให้สำหรับคุณนะคะเขาอยากจะให้ทุกอย่างมันดีขึ้นกว่านี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณดูมีความมั่นใจคุณดูมีเสน่ห์นะคะในสายตาเขา และเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนดีนะคะคนที่สังคมต้องการ เขาอยากจะเทหัวใจให้คุณหมดหน้าตักเลยนะคะรักหมดใจเลยนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ไพ่ Oracle อยากบอกอะไรนะคะ Don't stop Opportunity If you believe ไพ่บอกว่า อย่าหยุดนะคะ อย่าหยุดในที่นี้อาจจะ ไพ่บอกว่าอย่าหยุดนะคะ ให้คุณเชื่อนะคะ แล้วคุณจะมีโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ไม่รู้ว่าคุณได้อธิษฐานอะไรไว้นะคะ ก็ตามหน้าไพ่นะคะ ก็คือให้มีความศรัทธาและมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณได้เชื่อถือไว้นะคะ ศรัทธาในสิ่งนั้น และทุกอย่างจะมีโอกาสดีๆเข้าหาคุณนะคะ ค่ะขอบคุณนะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ